สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผม BOTHROYD วันนี้จะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ทั้ง 2 แพ็คเลยนะครับ ทั้งแพ็คเขียวแล้วก็แพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับ เนื่องจากผมใกล้สอบแล้วนะครับ ต้องติวหนังสือด้วย ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับผม แล้วก็จะบอกไว้ก่อนนะครับ อีกอย่างผมเปิดไปแล้วนะครับ 1 ครั้ง ซึ่งเปิดครั้งนั้นผมลืมอัดเว้ยลืมอัดคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ผมเปิดได้บูมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวที่เหลือเราจะมาเปิดกันนะครับ อีก 5 ครั้งนะครับผมทั้ง 2 แพ็คก็จะได้ใครเอ่ยนะครับ แพ็คนี้ตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นวินิซิอุสนะครับ ตัวเดียวเลยครับผม ตัน 99 นะครับผม ก็น่าจะเป็นตัวที่ตึงที่สุดในแพ็คแล้วแหละ มาครับจัดไป มาลุ้นกันนะครับว่าตัวอะไรจะออกนะครับ ตัวแรกได้บูมามาผมยังไม่ลองเล่นเลยนะตัวนั้น แต่ค่าพลังนี่ใช้ได้เลยนะครับผมความเร็วมีเยอะมากเลย มาที่ลีกเอิงนะครับใครวะ อยู่นองหน้านักเตะก็ไม่มี กองหน้านะครับผม วาอีใครวะ ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับ โอ้เป็นกองหน้านะ ส่วนใครรู้จักก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าในชีวิตจริงมันโหดขนาดไหนนะครับผม สไตล์ goal poacher นะครับ สกิลมีให้มาเยอะครบเลยนะครับมีความเร็วนะครับตัวนี้ มาครับครั้งต่อไปโอ้โคตรอยากได้เลยนะวินิซิอุสผมไม่เคยมีเลยนะตัวนี้ทุกร่างเลยไม่เคยเปิดได้เลย ไปครับผมครั้งสุดท้ายของแพ็คนี้ มาลุ้นกันครับ ขอให้เป็นลาลิก้าแล้วก็พอครับผม มาที่โอเคลาลิก้าอย่างนี้มีลุ้นนะครับ มาไหมโอ้จะรั่วยางสเตเกนนะครับ ตัวนี้ประตูผมมีหลายร่างแล้วนะ โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่หมาแล้วครับผมแพ็คนี้ ต่อไปมาดูแพ็คเขียวนะครับผม มาครับ แพ็คนี้เป็นใครก็ได้นะครับผม ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว จะเป็นใครมาก็ได้นะครับผม ว่ามันก็ยังไงไม่รู้ ใครก็ได้ครับ แพ็คนี้ แต่ขอเป็นแม็กโทมิเน่แล้วกัน เด็กผีนะครับ <laughs> เป็นสไตล์กองหน้านะครับ แม็กโทมิเน่ของเรา มาครับครั้งแรกของแพ็ค มาที่อ๋อลีกไม่ขึ้นน่าจะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผม โคมันหรือเปล่า โอ้โคมันครับผม ตัวนี้ผมก็มีหลายร่างแล้วนะ ตัน 97 นะครับ มาดูที่ตัวต่อไปนะครับผม คือโคมันมันก็น่าจะเก่งทุกร่างนั่นแหละครับ คิดว่านะ เพราะว่าร่างที่ผมได้เล่นมาร่างพวกบาเยิร์นอะไรพวกนี้ที่มันแจกอะ เข้ามือมากเลยนะครับ มาครับครั้งที่2ของแพ็คนี้ครับผม เรามาลุ้นกัน จะไปที่ลีกไหนเอ่ย ลีกอังกฤษ ถ้าลีกอังกฤษมาขอแม็กโท แม็กโทไหมเอ่ย โอ อานอนครับผม มาเตเนลลี่ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตึงสุดในแพ็คแล้วนะครับผม ตัวนี้มันดีนะครับ รูปร่างดีเลย มาเตเนลลี่ เสียอย่างเดียว มันไม่มี double touch ตามจริงผมคิดว่ามันต้องน่ามีนะครับ double touch นะ เข้าไปดูก่อนนะครับ ร่างนี้จะมีไหม เอาเลื่อนไปอีก ไม่มีครับ ไม่มีจริงๆด้วย มีซีดานเธอนะครับผม ร่างนี้ มาครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย แม็กโท เข้าสไตล์ Fox in the Box นะครับผม ไม่ใช่ Goal Poacher นะ แต่จับไปเล่นกองหน้าได้นะครับ มาครับ มันลุ้นกัน ลีกอังกฤษไหม เวอร์ลีกเอิงครับผม โอ้ ดวงไม่มีว่ะวันนี้ครับ เปิดไม่ค่อยดีครับผม ปารีสครับ ใครวะ ไอชื่ออะไรนะ โอตาวิโอ โอวิตินยาครับผม โอ้ ผิดคนละ ผิดคนละ 94 นะครับผม ตัวนี้ ตัวเล็กนะครับ น่าจะสูงประมาณ 170 กว่านี่แหละ 172 ครับ สไตล์ Box to Box นะครับผม ค่าพลัง อุ้ย การครองบอลนี่แจ่มอยู่นะ ความเร็วก็ไม่ค่อยมีนะครับ สกิลมี double touch มาให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับ เปิดแพ็ควันนี้ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ